คำเตือน รายการต่อไปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี กระเทยหัวโปกไม่ควรรับชม
กระต่ายเก้าหกก็ได้อยู่พีทเหวี่ยงเป่าแรงอยู่
เหวี่ยงเป่ามันตามน้ำหนักเนาะ
ยิง ไปยิงผกากอง
ที่เขาเหวี่ยงเป่าซ้ำน่ะ
ไม่ก็เสียเต็มไงเออ
นี่แสดงว่าอีลำดวนเหวี่ยงเป่าครั้งเดียวตายทั้งแบบนี้นี่
<laughs> อีดอก
โอ้ย
อีเหี้ยนี่จันไรนะอีดอกทองนี่
แบบ
เหี้ยมาก
อีดอก ช็อต feel หยุดด้วย
อีเหี้ยบูลลี่ดอก
damage ขึ้นเก้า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 
เออ
อีดอกดูดิลำดวนมันไม่หยุดว่ะเหี้ย
โธ่เราเป็นอะไรไปนะ นึกว่าผู้หญิงอย่างเราจะเข็ด
รางวัลที่ให้ดวงใจที่งมงาย เราคงจะได้มันมาครอบครอง มันคงไม่คุ้มต้องมาน้ำตานอง อดีตนั้นพอกันที่น่าเบื่อลองแล้ว
หลอกใครๆอย่าหลอกเรา ดูก็รู้ว่ารักเขาเพียงใดแอบยังไงก็ไม่มิด เธอนั้นคิดเก็บเขาไว้ในใจยอมรับซะอย่าปิดบัง เรานั้นรู้คนไหนที่เธอเฝ้าคอยใฝ่หา
ไม่เอาพูดไปได้อะไรคงแย่กว่า
สิ้นเรี่ยวสิ้นแรงอย่าปากแข็งสักนิดนะ
ฉันอายเกินกว่าเอ่ยออกมาว่ารักเธอ ดวงใจอยากช้ำชอบทำซ้ำๆเดิม เวลาเริ่มรักก็ดูเลิศเลอ เตือนใจให้ยั้งระวังสักนิดเธอ ถ้าหากเพลอไปอาจจะเจอแต่ความช้ำ
หลอกตัวเองเก่งชะมัด ดูเห็นชัดว่าซ่อนรักมันปักจะให้เชื่อยังไงไว้ เธอสงสัยจะต้องอาการหนักโตและนายอย่าทำไกอีกเมื่อไรจะรับว่าเธอมีรัก รัก รักให้เขา
ไม่พูดไม่บอกหลอกยังไงก็ไม่เอา
รับมานะเออ
แน่ดูยิ้มเธอรักเขาละครเรื่องเก่าหลอกให้เรามาเคียงเธอ
บอกว่ามีรักอยู่เต็มตา
ชักไปกันใหญ่จะไม่เอ่ยมาเลิกยุ่งกวนใจบอกไม่ได้
นะ เรื่องธรรมดาบอกออกมาเลยว่าใช่
คิดเพียงในใจ ไม่บอกใครว่ารัก
ชูดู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 ชาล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 าฮ่า
Thanks for watching แอล ดี Return Channel.